ทันทุกข้อมูลข่าวสาร ทุกสถานการณ์ที่น่าสนใจ กับรายการคุยข่าวเช้า ทุกวันจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา ทาง สวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะทันทุกข้อมูลข่าวสารก่อนใคร
สวัสดีคุณฟังครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะฮะแต่ว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะครับผมอัศริยะ อัศมะแอร์มาพูดคุยกับ พี่น้องคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในรายการคุยข่าวเช้านะฮะเมื่อวานเราไปเลือกตั้ง กันไปที่เรียบร้อยแล้วสวทปัตตานีเรามีการไลฟ์สดทั้งในช่วงของช่วงเปิดหีบแล้วก็ช่วงปิดหีบนะฮะคุณผู้ฟังบรรยากาศเนี่ยก็ ก็ว่ากันไปตรงไปตรงมานะครับว่าฝนตกนะฮะในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึงณขณะนี้นะฮะฝนก็ยังคงตกอยู่นะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ ซึ่งสิ่ง เราเป็นเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ทางเพจสวทปัตตานีกรมประชาสัมพันธ์คือเราได้แชร์ผ่านทางนั้นแล้วก็มีพี่น้องประชาชน มา สอบถามนะฮะสอบถาม inbox บ้างก็ดีนะฮะแล้วก็ สอบถามหน้าเพจเลยนะครับคุณผู้ฟังในเรื่องของผลคะแนนวันนี้มีผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการสำหรับ นายกนะครับคุณผู้ฟังให้คุณผู้ฟัง ได้รับฟังกัน นะ คุณผู้ฟัง ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคุณฟังครับรายงานผู้ได้รับคะแนนสูงสุด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอย่างไม่เป็นทางการ เอ่อ เลือกตั้งเมื่อวานนี้นะครับ ไปที่ผมไปเป็นตามลำดับแล้วนะเขาเรียงตัวอักษร เขาเรียงตัวอักษรแบบไหนเอ่ยเขาเรียงตัวอักษร อืม เป็นภาษาไทยนะครับกอไก่นะครับอ่ะเอา มาตรงนั้นไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะครับก็จะมีการบอกด้วยว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะครับไปที่อันดับแรกนะครับ ที่ อำเภอกระเพาะ นะฮะอบต.กะรุบีนะครับผู้ที่ได้รับเลือกนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ หมายเลขหนึ่งนะฮะนายอับดุลลอฮ์การีผลคะแนนคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน เป็นคนเดิมนะครับคุณผู้ฟังนะบอกด้วยนะครับว่าเป็นคนเดิม สำหรับอันดับที่สองที่อบต.ตะโลดุรามันนายซอฟรีสาและนะครับ เป็นผู้สมัครหมายเลขสองนะฮะ ได้คะแนน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม คะแนนเป็นคนใหม่นะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ อันดับที่สามที่อบต.ปล่องหอยนายมะยูโซะ ซายามะนะครับหมายเลขสามได้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด คะแนนเป็นคนใหม่ นะครับ หมายเลขสี่อันดับที่สี่นะครับที่อบต.ควนโนรีนะครับ ได้ นายรอราลีกาจินะครับ หนึ่งพัน เป็นหมายเลขสามนะฮะคุณผู้ฟังครับเป็นผู้สมัครหมายเลขสามของอบต.ควนโนรีนะครับได้หมายเลขสาม ผลคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนน อันดับต่อมานะครับที่อบต.โคกโพ นะที่ที่อำเภอโคกโพ ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นนายกก็คือนายมะนาปีมะและนะครับ เป็นผู้สมัครหมายเลขสองได้ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คะแนนเป็นคนใหม่นะครับ ส่วน อันดับต่อมาเป็นอันดับที่หก นะครับ ที่อบต.ช้างให้ตก ได้คุณ ณัฐวุฒิยินดีจิตเป็นผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง ผลคะแนน แปดร้อยสี่สิบเก้า คะแนนเป็นคนใหม่ นะฮะ ไปที่อบต.ทรายขาวกันบ้างนะที่อบต.ทรายขาว ผู้ที่ได้รับเลือกนะครับได้แก่นายอับดุลลอฮ์ คาเลมดาเบะ เป็นผู้สมัครหมายเลขสอง ได้คะแนน หนึ่งพันหกร้อยสาม คะแนนเป็นท่านเก่านะฮะเป็นนายกท่านเก่า อบต.ท่าเรือโคกโพนะครับ อบต.ท่าเรือ นะครับอ๋อเป็นการเรียงเป็นรายอำเภอนะคุณผู้ฟังครับเรียงไปตามตัวอักษรกอไก่ นะฮะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับกระเพาะไปแล้วนะฮะ ที่โคกโพยังอยู่ในส่วนของโคกโพนะครับอบต.ท่าเรือ ได้นายมะรอนิงบาเหม ซึ่งเป็นผู้สมัครหมายเลขสามได้คะแนน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ คะแนนเป็นคนใหม่ นะครับ ไปยังอยู่ที่อำเภอโคกโพที่อบต.ทุ่งพลา ผู้ที่ได้คือนายสุริยาหะยีดอลลอเถาะ นะครับ เป็นผู้สมัครหมายเลขสามได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้า คะแนนเป็นผู้สมัครคนใหม่ ขออภัยครับใช่เอ่อเป็นผู้สมัคร เป็นผู้สมัครแล้วก็ได้เป็นนายกอบต.คนใหม่นะครับ ยังอยู่ในโคกโพนะอบต.นาเกตนายกูเฮงซาอิ นะครับเป็นผู้สมัครหมายเลขสองได้ สองพันสองร้อยสิบสี่ คะแนนเป็นคนใหม่นะครับ อันดับต่อมาที่โคกโพนะครับที่นาประดู นะอบตนาประดู ได้กับสุภาพสตรีนะคุณผู้ฟังครับนางรอมือละมามุ นะฮะเป็นผู้สมัครหมายเลขหนึ่งได้ สองพันสองร้อยสี่สิบหก คะแนน ซึ่งเป็นนายกคนใหม่นะครับต้องต้องต้องบอกว่าเป็นว่าที่นายกคนใหม่นะครับคุณผู้ฟัง นะฮะ ก็อยู่ในโคกโพที่อบตบางโกระ นะฮะนายได้นายชัยนุวัฒน์เพชรช่วย เป็นผู้สมัครหมายเลขสอง เก้าร้อยห้าสิบสามคะแนน เป็นผู้สมัครคนใหม่นะครับ นะฮะเป็นเป็นนายกคนใหม่ ที่อำเภอโคกโพเหมือนกันอบตปากล่อ ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นนายกนะครับนาย มัสดีมะสดี เจและขออภัยครับเจเละนะครับหมายเลขสอง ผลคะแนนที่ได้คือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด คะแนนเป็นคนใหม่ อบต.ป่าบอนโคกโพได้นายรุสดีนมะโระ เป็นผู้สมัครหมายเลขสองได้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ คะแนนคนใหม่นะฮะคุณผู้ฟัง อันดับที่สิบห้านะครับไปอำเภอทุ่งยางแดงแล้วคราวนี้ไปอำเภอทุ่งยางแดงนะฮะคุณผู้ฟังครับ ทุ่งยางแดงที่อบต.ตะโละแม่นาได้นายอามาน ประทุมเทพหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันห้าสิบแปด คะแนนเป็นคนใหม่ ที่ทุ่งยางแดงที่อบต.น้ำดำนายซับรีนายซับรีเปาะซูนะครับเป็นผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันสี่สิบเอ็ดขออภัยครับ หนึ่งพันสิบเอ็ด คะแนนได้คนใหม่นะฮะ ลำดับที่สิบเจ็ดที่อบต.ทุ่งยางแดงเหมือนกันอบต.ปากู นะฮะที่อำเภอทุ่งยางแดงอบต.ปากู นายผู้ที่ได้คือนายการิยายูโซะ นะฮะหมายเลขหนึ่ง สองพันสี่ร้อย คะแนน เป็นท่านเก่านะครับ นะฮะท่านเก่าคือทั้งหมดทั้งมวลมีสี่สิบกว่าคนซึ่งเป็นท่านใหม่นะครับคุณผู้ฟังครับ ดังนั้นท่านฟังต่อนะครับคุณผู้ฟังครับ หมายเลขอันดับที่สิบแปดนะครับที่อำเภอทุ่งยางแดงอบต.พิเทน ได้นายสหดิงมิเราะเป็นผู้สมัครหมายเลขสองได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คะแนนเป็นท่านใหม่นะฮะ ไปคราวนี้ไปข้ามไปที่อำเภอปะนาเระละ อบต.ควรได้นายยุสรีสุสารอนะครับ หมายเลขหนึ่ง เก้าร้อยห้าสิบสี่ คะแนนเป็นท่านเก่า นะ อบต.โคกกระบือนายวิชิตอาจนรงค์หมายเลขหนึ่ง หกร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนเป็นท่านใหม่ นะฮะ อบต.
เมื่อสักครู่อบตอ๋อ ไปอบตดอนนะฮะ ได้นายสุธีวาเยงหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยสามคะแนนเป็นท่านใหม่ ไปอบตท่าข้ามนะครับได้นายเอกชัยเท้าพันแดง ได้หมายเลขสองนะครับหกร้อยห้าสิบแปดคะแนนเป็นท่านใหม่ อบตท่าน้ำนายกันวาปิหมายเลขสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกคะแนนเป็นท่านใหม่ อบตกลาง นะนายนิอามะแวมามะหมายเลขสอง เป็นท่านเก่านะครับหรือท่านเดิมนะฮะ สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน คุณผู้ฟัง ฟังกันให้หมด เวลานี้กันไปเลยก็ได้เพราะว่าหลายคน ติดตามสนใจ ปานาเระอบตบ้านนอกนะอบตบ้านนอกนายมูฮัมหมัดมะยูไวดอเลาะเป็นผู้สมัครหมายเลขสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคะแนนเป็นคนเดิมนะฮะ อบตบ้านน้ำบ่อนายสุดิน โต๊ะพา หมายเลขสองได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คะแนนเป็นท่านใหม่นะครับอบตกระเสาะนายไพศาลบุราเฮงผู้สมัครหมายเลขสองได้ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด คะแนนเป็นท่านเก่า อบตกระวะตอนนี้ไปอยู่ที่อำเภอมายอแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับทั้งกระเสาะ กระเสาะนี่อำเภอมายอแล้ว แล้วก็กระวะเนี่ยได้นายโสนินเจนี่หมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดสิบสามคะแนนเป็นท่านใหม่ อบตเกาะจันนายนิเฮงนิกาจิ ได้หมายเลขสองอ่าขออภัยเป็นผู้สมัครหมายเลขสอง อ่าได้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนนะฮะอบตตรังนะคุณฟังได้นายรอเมลีวาเมงนะฮะ หมายเลขหนึ่ง เก้าร้อย เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนเป็นท่านเก่านะครับคุณผู้ฟัง ที่เมื่อสักครู่นี้ผมพูดผิดหรือเปล่าที่เกาะจันนายนิเฮงนิกาจิเป็นท่านเก่านะครับคุณผู้ฟังคนเดิม นะครับที่อบตตรังก็ได้คนเดิมนะฮะ ที่อบตถนนนายมะ ซับ มะซาปรีหะยีดือเระหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันสามสิบห้าคะแนนได้ท่านเป็นท่านใหม่นะครับ อบตปะโดนายฮาเซนวาหะหมายเลขสอง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่คะแนนเป็นท่านเก่า อบตลางานายมูฮัมหมัดอารอฟะแวบือซา ได้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า คะแนนเป็นท่านใหม่ ไปยังอยู่ในส่วนของมายอนะครับลูโบยูไรอบตลูโบยูไรได้นายประสานมากแสง นะเป็นผู้สมัครหมายเลขสี่นะครับ ได้ สองพันสี่ คะแนนเป็นท่านใหม่ อบตสะกำนางได้นางวาวาสือเมาะ เงาะนะครับ วาสือเมาะเงาะหมายเลขสองได้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า คะแนนเป็นท่านใหม่ ยังอยู่ที่อำเภอมายอนะฮะยังอยู่ที่อำเภอมายอ เอ่อ อบตสาคอบนนายรุสดีตาฮา ผู้สมัครหมายเลขสามนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คะแนน เป็นท่านใหม่ขออภัยครับเป็นท่านเก่านะครับคุณผู้ฟัง กลับมาที่อำเภอเมืองปัตตานีนะครับอบต.กับมิยอ นาย นายหามะหามะ เจมะหมายเลขสามนะครับได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คะแนนเป็นท่านใหม่นะครับ ยังอยู่ในอำเภอเมืองนะครับอบต.คลองมานิงได้นาย สักรีเจเตหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนเป็นคนเก่า นะครับเมืองปัตตานีที่อบต.ตะลุโบะนะครับคุณผู้ฟังครับได้ นาย เจอับดุลมูรอหัดหมายเลขหนึ่ง สองพันเก้าร้อยสิบสี่ คะแนนเป็นท่านใหม่นะครับ อบต.ตันหยงลูโล นายอิลิยัสลาอิลิยัสอิลิยะลาเตะหมายเลขสี่นะครับคุณผู้ฟังครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสามคะแนนตันหยงลูโลนะครับคุณผู้ฟังครับ ได้เป็นคนเป็นคนใหม่นะครับเป็นคนใหม่นะครับ เอ่ออบต.บานานะครับใกล้ๆบ้านสวท.ปัตตานีแล้วเราก็ไปเกาะติดมา นายมะรัสดีเงาะนะครับได้ ห้าพันสองร้อยสิบเจ็ด คะแนน เป็น ท่านเก่านะฮะคุณผู้ฟังครับหรือเป็นท่านเดิมนั่นเอง อบต.บาระโหมนายประเสริฐสารนัย ผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง ได้ หนึ่งพันสามร้อยห้า คะแนน เป็นคนใหม่ นะครับ ไปอบต.บาระเหาะนายรอนางรอฮิมะและดุวี หมายเลขหนึ่งนะฮะได้ สองพันสี่ร้อยเจ็ด คะแนนเป็นท่านเป็นท่านเก่านะครับอบต.ปะกะฮรัง นายอัมซอ ตาสามเมาะหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนเป็น คนใหม่นะครับอบต.ปูยุทธนายแวอับดุลรอฮ์มานโตอดัม หมายเลขหนึ่ง ได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนเป็นคนใหม่ ไปอำเภอแม่ลานนะครับตำบลอบต.ป่าไร่ได้นายกิรติ มะหลี หมายเลขหนึ่งนะครับ สองพันสี่ร้อย เก้าสิบสาม คะแนนเป็นคนใหม่ อบต.ม่วงเตี้ยนายอิสมาแอลยูนุ นะอิสมาแอลยูนุ หมายเลขหนึ่ง สามพันห้า คะแนนเป็นคนเก่า อบต.แม่ลาน นะฮะนายการแก้วศรีสุข หมายเลขหนึ่งนะคุณฟังครับ หมายเลขหนึ่งได้แปดร้อยแปดสิบสามคะแนน เป็นท่านใหม่นะครับคุณผู้ฟังครับ อบต.ไปไปไม้แก่นนะครับคุณผู้ฟังครับอบต.ดอนทรายนายอารงการุเซ หมายเลขสองได้ หนึ่งพันสามสิบเก้า คะแนนเป็นคนใหม่นะครับ ไม้แก่นอีกท่านหนึ่งก็คืออบต.ตะโละไกรทองได้นายสมานยูโซ หมายเลขสอง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก คะแนนเป็นท่านใหม่นะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อการขานนะฮะเพราะว่ามันมีผลต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับคุณผู้ฟังครับ คือ มันก็จะมีคนเอ่อมี wording เดิมๆนะครับยังอยู่ที่อำเภอไม้แก่น อบต.ไกรทองนายนิบุคอรีเตะผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย เจ็ดคะแนนเป็นคนใหม่นะครับ ไปอำเภอยะรังนะครับอบต.กระโด ได้นายสุกเกษมแมเราะดำนะครับหมายเลขหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหกคะแนนเป็นคนใหม่ อบต.กอลำนายอาหมะอุดปูแทน หมายเลขหนึ่งได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คะแนน เป็นคนเดิมนะเป็นนายกคนเดิม อบต.เขาตูมนะครับได้นายโมฮัมหมัดรอโซซิเดะหมายเลขสี่นะฮะคุณผู้ฟัง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คะแนนเป็นคนใหม่ อบต.คลองใหม่ได้นายกัปนาถนาดามัน นะหมายเลขหนึ่งได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ สอง คะแนน นะเป็นคนเดิมเป็นนายกคนเดิมส่วนที่อบต.ประจันนะครับขาดคุณสมบัติหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังครับไม่มี ตรงนี้ยังยังต้องต้องต้องมีการ คาดว่าน่าจะมีการทบทวนแล้วก็ได้น่าจะมีการ พูดจะพูดคุยในเรื่องการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ คุณผู้ฟังครับ ไปที่อบต.ปิตุมูดีนะครับนายแวอับดุลฮาเลม หลงแดวานะครับผู้สมัครหมายเลขสองได้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า คะแนนเป็นคนใหม่ นะคุณผู้ฟังครับ อบต.เมาะมาวีนายเวหามะ นาวาวีอาซี หะยีอาซามเป็นผู้สมัครหมายเลขสี่ได้ หนึ่งพันหกร้อย แปดสิบเก้า คะแนนเป็นคนใหม่ ยังอยู่ที่ยะรังนะครับ อบต.ยะรังนายสุลกิฟลี เฮงปิยาหมายเลขหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คะแนนเป็นคนเดิม อบต.ระแว้งนายมนตรีกาซอหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง คะแนนได้คนใหม่ อบต.วัดนายอาแดสะเตาะหมู่เอ่อเป็นผู้สมัครหมายเลขสอง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน หมายเลข เป็นคนใหม่นะครับ อบต.สะดาวานายสิทธิชัยเจ้าอุบง หมายเลขหนึ่ง สองพันแปดร้อยยี่สิบหก คะแนน เป็นคนใหม่ อบต.สะนอนายรอสาลีอดุลอภิมุข หมายเลขหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ขอไป สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน เป็นคนเดิมเป็นคนเก่า ที่อำเภอยะริงนะฮะคุณผู้ฟังครับอบต.จะรังนายดำริสาและ หมายเลขหนึ่งได้ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก คะแนนเป็นคนเดิม ที่อบต.ตะโละนายมูฮัมหมัดมามะหมายเลขสอง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน เป็นคนใหม่นะครับ อบต.ตะโละกาโปนายอิมรันลูมะ ผู้สมัครหมายเลขสอง สองพันหนึ่งร้อย ขอไป สองพันสองร้อยสี่สิบห้า คะแนน เป็นคนเดิมนะฮะ อบต.ตันหยงดาลอนายมะรอเซงมามะ หมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า คะแนนคนเดิม อบต.ตาแกะนายยุวารีโตวาเหง หมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันเก้าสิบแปด คะแนนเป็นคนใหม่ อบต.ตาลีไอ นายยารี นายยารีเจมะ หมายเลขสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คะแนนเป็นคนใหม่ นาอบต.บาโลยนายสุกรีเจและหมายเลขสอง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ขออภัย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม คะแนน เป็นคนเดิม อบต.ปิยามุมังนายมูฮัมหมัดลูดินวางวามิงนะฮะ เป็นผู้สมัครหมายเลขสอง ผลคะแนน หนึ่งพันแปดสิบสาม คะแนน นะฮะ เป็นคนใหม่ นาอบต.มะนังยง นายมูฮัมหมัดอัสมิง เปาะแมรือซอ ผู้สมัครหมายเลขสอง ได้ เก้าร้อยสามสิบเก้า คะแนนเป็นคนใหม่ นาอบต.ยามูนายมหามะกอเซงเจมะหมายเลขสอง ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คะแนน ได้คนเดิมนะครับ อบต.รัตปัญญังนายอิทธิพลนาวินพัฒนรัตน์ เป็นผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง ได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด คะแนน ในนี้ไม่ได้ติ๊กไว้นะครับ ว่าเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะครับ ไม่สามารถที่จะบอกได้ แต่ว่าคนในพื้นที่น่าจะรู้นะครับ คุณผู้ฟัง อบต.สาบัน นายยาการิยาดอเลาะหมายเลขสอง หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด คะแนนเป็นคนใหม่นะคุณฟัง เหลือนิดเดียวใช้เวลาคุ้มมากเลยสำหรับวันนี้ นะคุณผู้ฟัง เอ่อ ไปที่ อบต.ยังอยู่ในยะริงนะฮะ อบต.หนองแรด นาย มะรอเซลันจา ผู้สมัครหมายเลขสอง ได้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนเป็นคนใหม่ ที่อบต.แหลมโพนายสมานเจ๊เตะ หมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนน เอ่อ ได้คนใหม่ นะฮะ อบต.ไปสายบุรีละ กาดูนงนะ อบต.กาดูนงนายบราเหม ขออภัยนายบราเฮงซาอิ เอ่อ หมายเลขหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนคนใหม่ อบต.ตะบิ้ง นายณัฐวุฒิอวัยปุเตะ หมายเลขหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้า คะแนน หมายเลขหนึ่ง อบต.บางเต่านายสมานยูทรง เอ่อ หมายเลขสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คะแนน เป็นคนใหม่ นะครับ นาย ที่อบต.บุเระนายมหามะสารอเองหมายเลขสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คะแนนเป็นคนเดิม นะฮะที่อบต.ปะเสยวรนายอาหามะบุละ หมายเลขหนึ่งนะฮะ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คะแนนคนเดิม อบต.แป้นได้นายบุระเฮงยะลาหมายเลขสอง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนนเป็นคนใหม่ อบต.มะนังดาลัมนายอับดุลกาแมดากะ ผู้สมัครหมายเลขสอง เอ่อขอไปครับดะกานะฮะนายอับดุลกาแมดะกาหมายเลขสอง สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน เป็นคนใหม่นะครับอบต.ละหารสายบุรีนายอาหามะยูโซ นะครับได้หมายเลขหนึ่งนะฮะ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนนะครับเป็นคนใหม่ นะครับอบต.เกาะเปาะไปหนองจิกแล้วนะฮะอบต.เกาะเปาะนายนายนายพงศักดิ์เซอุเซงหมายเลขสองนะฮะเก้าร้อยสี่สิบสามคะแนนเป็นคนใหม่ อบต.คอลอตันหยงได้นายมะดารีเจมะหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองคะแนนเป็นคนใหม่ อบต.ดอนรักนายอับดุลรอห์มันเจโว หมายเลขหนึ่ง สองพันสามคะแนนเป็นคนเก่า อบต.ดาโตะนายสการิยาหะมะ นะฮะสองเป็นผู้สมัครหมายเลขสองได้เจ็ดร้อยแปดสิบสามคะแนนเป็นคนใหม่ อบต.ตุยงหนองจิกนะครับนายสามะแอหายีตาเยะหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหกคะแนนเป็นคนเก่า นายอรุณสันนิ หมายเลขหนึ่ง สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม คะแนนนะฮะเป็นคนเก่าหรือคนเดิม เอ่ออบต.บางเขานายมาส มาสการิยา นายมัสการิยาเจ๊หลงหมายเลขสามนะฮะคุณผู้ฟัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คะแนนเป็นคนใหม่นะครับ อบต.บางตาวาได้นายมะแอดอเลาะหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันห้าสิบสอง คะแนนเป็นคนใหม่นะครับ แล้วก็ อบต.ปุโลปุโยนายมะนุซีวงปัตนะหมายเลขสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนเป็นคนใหม่ นะครับแล้วก็เก้าสิบห้าอบต.ยาบีนายอับดุลลอฮ์เจปอหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม คะแนนเป็นคนเดิมนะครับและและสุดท้ายอบต.ลิปะสงโงนายฉัตรชัยเจปอหมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คะแนนเป็นคนเก่าผมอ่านผิดอย่างไรเนี่ยขออภัยนะครับเพราะว่ามีแต่ตัวเลขแล้วก็รายชื่อนะครับต้องขออภัยจริงๆนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ต้องยืนยันกับคุณผู้ฟังก่อนว่าอย่างไม่เป็นทางการมันจะต้องมีการรับรองมันจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนก่อน นะครับแต่ว่าหลายคนสอบถามกันมามากเหลือเกินแล้วก็ ว่าได้ว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดมันเป็น คะแนนดิบนะครับคุณผู้ฟังมันเป็นคะแนนดิบที่สามารถที่จะรวบรวมนะฮะแต่ว่า ก็ก็อยู่ที่ดุลพินิจของทางกกต.จังหวัดนะแล้วก็กกต.ส่วนกลางก็มีบางที่นี่เสียชีวิตนะครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็ไม่เอ่อ น่าจะมีการพูดจาพูดคุยในเรื่องของการ บริหารจัดการกันกันใหม่นะฮะการบริหารจัดการในความหมายก็คือเลือกตั้งใหม่นะครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังวันนี้ ได้ข่าวนี้ข่าวเดียวนะไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าเป็นข่าวที่ สนใจคุณผู้ฟังเอ่อ inbox เข้ามาถามตั้งแต่ในช่วงของ สามสี่ ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคุณผู้ฟังครับ ผมก็บอกว่ารอวัน รอวันนี้บอกให้รอวันนี้แล้วก็ให้ให้ให้ใจเย็นๆนะครับคุณผู้ฟัง ลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ